ต่อให้จะขี่บ่อยแค่ไหนก็เถอะคนถามว่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I'mJay กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพาไป Exclusive กันนะครับทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูงานสตันกัน นะ โอเคก็จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะ โทษทีนะครับพอดียังเซตกล้องไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ฐานกล้องไม่รู้จะปรับยังไงให้มันตรงนะ ปกติผมจะไม่ค่อยพกกล้องนะ หนึ่งเลยคือแม่งหนัก สองคือ ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะถ่ายก็เลย ไม่ค่อยอยากพกสักเท่าไหร่ เอ้ยสลับเกียร์ งัดเกียร์ขึ้น เอาจริงๆนะผมก็ยังหลงเกียร์อยู่นะ ผมก็ยังไม่ชินเกียร์กลับสักที ต่อให้จะขี่บ่อยแค่ไหนก็เถอะ ผมจะตอบคำถามนี้เว้ย ที่มีคนถามว่า What the fuck bro ที่มีคนถามว่า หมวกใบไหนทัศนวิสัยดีที่สุดนะครับ กูตกใจตำรวจมากเลยกูนึกว่าเขาจะขับมาจับกู NMAX ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรแรง ถ้าเมื่อกี้แบบ จริงๆผมว่าเขาเปลี่ยนเป้าหมายได้นะ แต่ดีนะที่เขาไม่เปลี่ยนเป้าหมายมาจับผมนะ <laughs> โอ้ชีต โอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย เห็นตำรวจแล้วตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี่ กะว่าเกมแน่เลยเหมือนพี่เลอ่ะ <laughs> เกือบไปแล้ว วันนี้ไม่มีค่าแต่วันหน้าจะโดน <laughs> ไม่อยากนึกภาพเลย ก็ สำหรับ มีคำถามหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาถามว่า หมวกที่เป็นเต็มใบกับไม่เต็มใบเนี่ยการมุมมองมุมมองการมองอ่ะมันแตกต่างกันจริงไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าหมวกเปิดคางอ่ะ มุมมองมันไม่แคบก็ มันไม่แคบ เหมือน หมวกเต็มใบก็จริงนะ แต่มันจะได้เรื่องความปลอดภัยนะครับถ้าเป็นหมวกเต็มใบเนาะ แต่ถามว่ามันมองกว้างจริงอ่ะก็มองกว้างแหละเพราะว่ามันเป็นหมวกเปิดคางเนาะ มันเป็นหมวกเปิดคางมันก็มองได้กว้างกว่านะครับแต่มันจะมีหมวกเปิดคางอีกแบบหนึ่งก็คือเปิดคางแล้วสไลด์ลงมาเป็นเต็มใบนะครับอันนี้ถามว่ามุมมองต่างกันไหมก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับถ้าเราไม่เปิดสไลด์คางขึ้นนะ มันก็มุมมองเท่ากันกับหมวกเต็มใบเลยแต่ถ้าเกิดเราสไลด์หมวกขึ้นมาอะไรปุ๊บนั่นแหละเท่ากันเลยนะครับกับหมวก เต็มใบนะครับสไลด์ลงสิ เขามีโชว์รถมาขายด้วยนะจากร้านพี่เชซูเปอร์ไบค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีรถอะไรกันบ้างนะ จริงๆมีรถเก่ามาโชว์ด้วยนะครับ อย่าเอารถเราไปโชว์เลยครับสภาพรถไม่มีอะไรสักอย่างเลยของแต่งอะไรเนี่ย งั้นไปทางนึงดีกว่า ทางนี้ไม่ work ละรถติดเกินเดี๋ยวเราไปทางร้านฟาสแท็กนะแล้วเราก็จะทะลุไปจอดข้างหน้าดีกว่า slipper clutch เวลารอบสูงอะมันค่อนข้างขี่ดีเลยนะ ไม่สิไม่ได้ขี่ดีมันใช้งานได้ดี มันแบบไม่ ดึงแบบ ยังไงดีมันไม่กระชากมากอะแต่พอเป็นรถรอบพอเราไปใช้ slipper clutch รอบต่ำเนี่ย การว่ารถมันดึง เราแบบ หน้าสั่นเลย โอ้ shit โอ้เชี่ยรถโคตรเยอะเลย The fuck เฮ้ย เราออกไปซ้ายได้ไหม รถมีไหม โอ้ยรถเยอะเหลือเกิน อาการคลัตช์ไหลผมหายแล้วว่ะทุกคน อาการที่คลัตช์มันจะไหลไปข้างหน้าเพราะว่าไอตัว ก้านเบรกก้านคลัตช์มันสายมันหลวมนะมันเลยทำให้ มันเลย โอ้โหเฮียแล้ว มันเลยทำให้มัน คลัตช์มันไหลลื่นเองของมัน เฮียไปตรงไหนก็ติด วันนี้วันอาทิตย์ด้วยเอ้ยวันเสาร์ด้วย เอ้ยไปออกหน้าเซฟวันดีกว่ามั้ง ทำไมเขาขี่รถอินดี้จังวะ ขี่ไปซะใกล้รถเขาเลย แล้วขี่แล้วทำไมมันต้องเบิ้ลวะคนเราอะ สงสัยไหม เฮ้ยตัดสินใจผิด ชีวิตเปลี่ยนเลยทีเดียว งานอยู่แค่ตรงนี้เอง เออ แต่ก็ดีก็ติดมาจากทางนู้นเหรอวะ เราแม่งหนีไม่ต่างกันเลยไอ้เหี้ย แล้วมันติดอะไรวะ จะว่าติดที่มีงานน่ะเหรอ ใช่เหรอวะ ฮะ ZX10 หล่อเท่ไปแล้วคันหนึ่ง เราควรออกนอกหน้าจริงๆ ขอออกนอกได้ไหม เอ้ย ออกไปได้ด้วย โอ้ยเชี่ยใจร้ายจริง ออกข้างนอกหน่อยนะครับ โหติด ไอ้เหี้ยงานอยู่แค่นี้เองรถติดชิบหาย อู้แต่วันนี้รถเยอะจริงว่ะ กูอ้อมทำไมวะเมื่อกี้ สงสัยตัวเองมากเลย แน่ใจ เฮ้ย
Because you know I'm psycho. Got me all in the playlist because she fuck with me the most like that. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that.